คืนนั้นเสียงเคาะดังกว่าเคย เขารู้ดีว่าไม่ควรเปิด มันเป็นอีกคืนธรรมดาที่เงียบเกินไป และทุกคืนแบบนี้เสียงนั้นจะมา เริ่มจากเสียงเคาะเบาๆ เหมือนคนลังเลจะเข้าหรือไม่ เขาคิดว่าเป็นเพื่อนห้องข้างๆ แต่ไม่มีใครอยู่เลย เขาเปิดประตูเจอเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครเลย แต่กลิ่นเย็นๆของอะไรบางอย่างแทรกเข้ามา เขาเริ่มไม่มั่นใจว่ามันเป็นเสียงจริงหรือแค่เสียงในหัว เลยติดกล้องดูสักคืน เวลาตีสองเจ็ดนาที เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แต่ภาพในกล้องไม่ใช่คนอื่น ชายคนนั้นเหมือนเขาทุกอย่าง หรือว่าเขาคือคนที่เคาะประตูมาตลอด เขาเช็คทุกไฟล์ย้อนหลังทุกคืนมันคือเขา แต่เขาจำไม่ได้ว่าเคยทำแบบนั้นเลย หรือว่าทุกครั้งที่เขาเปิดประตู เขาไล่ตัวเองออกไป เข้าสู่วงจรนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คืนนั้นเสียงเคาะดังกว่าเคย เขารู้ดีว่าไม่ควรเปิด แต่เขาก็เปิดอีกครั้ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเสียงเคาะในคืนถัดไป